แล้วมันก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นกำแพงด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ เอ่อค่อนข้างแน่ชัดว่าเป็นกำแพงค่ะ เพราะว่าเอ่อลักษณะที่เราเจอเนี่ยมันเจอแบบเป็นเหมือนเป็นห้องอ่ะ มันทำเป็นห้องห้องแล้วมันก็เชื่อมอยู่กับแนวป้อมประตูข้าวเปลือก
ได้เล่าถึงพิธีพระเมรุของสมเด็จพระชัยราชานี่เอาไว้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ละเอียดละออมากเหมือนกับว่าเขาเห็นด้วยตาตัวเอง
คราวนี้ประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าบทพรรณนาเนี่ยมันจะเกิดก่อนหรือว่าหลังสงคราม
ครับผม
ซึ่งคุณน็อตมองว่าน่าจะก่อนสงคราม
น่าจะก่อนเพราะว่าปินโต้เขาบรรยายสภาพบ้านเมืองตอนนั้นนี่คือยังดีอยู่เลยครับ
สวัสดีครับ คนทั่วไปจะสนใจประวัติศาสตร์การศึกระหว่างไทยกับพม่า ก็เลยทำให้กำแพงเมืองพระนครศรีอยุธยาเป็นที่สนใจไปด้วย แต่เดิมเราเข้าใจว่ากำแพงอิฐรอบพระนครศรีอยุธยานะครับ จะเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ก่อนหน้านั้นอยุธยาจะเป็นกำแพงระเนียดไม้ อย่างไรก็ดีนะครับ จากการที่เราขุดค้นเพิ่มเติมโดยสำนักศิลปากรที่สาม รวมถึงการตรวจเอกสาร ทบทวนเอกสารจากต่างประเทศ ทำให้เราพบว่าความเชื่อนี้อาจจะไม่ได้สรุปง่ายอย่างที่คิด จากเดิมที่เคยเชื่อว่ากำแพงอิฐแรกสร้างในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแน่ๆ กลายเป็นว่าในขณะนี้ต้องมาทบทวนกันใหม่ แต่เดิมเนี่ยเราเชื่อว่ากำแพงอิฐของเมืองพระนครศรีอยุธยาน่าจะแรกเกิดในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แต่ว่ายังไม่เคยมีการขุดค้นแล้วก็ดูค่าทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางกรมศิลป์ได้มีการขุดค้นพื้นที่ริมถนนอู่ทองนะครับ ใกล้ๆกับเจดีย์พระศรีสุริโยไทย และก็พบแนวกำแพงเมืองโบราณอยู่ใต้ถนน มีการนำอิฐไปตรวจหาค่าเทอร์โมลูมิเนเซนต์นะครับ แบ่งเป็นสองกลุ่ม ผลที่ได้น่าสนใจทีเดียว เรื่องราวเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เราได้คุณชยาดาจากสำนักศิลปากรที่สามนะครับ ซึ่งได้ร่วมอยู่ในการขุดค้นครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ผมขออนุญาตใช้ภาพของช่อง เฟซไทยสตอรี่นะครับ แนบลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างแล้ว ไปถ่ายมาในช่วงที่มีการขุดค้นกำแพงเมือง
จริงๆที่มาที่ไปมันคือว่ากรมโยธาธิการค่ะ เขาจะสร้างเขื่อน แล้วคือเขาสร้างในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมันเป็นเขตโบราณสถาน เขาก็เลยต้องขออนุญาตกรมศิลปากร
ครับ
แล้วกระบวนการเนี่ยค่ะกรมศิลปากรจะต้องมีการตรวจสอบพื้นที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่จะมีการก่อสร้างเนี่ยค่ะ มันทับแนวโบราณสถานหรือเปล่า เราไปตรวจสอบ ต้องบอกก่อนว่าไอ้โครงการเนี้ยค่ะ มันน่าจะยาวสักประมาณห้าร้อยกว่าเมตรค่ะ
ทราบมาว่าทางกรมศิลป์เคยขุดพื้นที่ คือคล้ายๆว่าเหมือนกับเคยเจอด้านหลังของกำแพงมาก่อน ก่อนจะมาเจอหน้ากำแพงตรงนี้
เอ่อ ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นการขุดเอ่อประมาณปีสี่เจ็ดค่ะ เราเจอตอนนี้ก็คือเป็นแผ่น เขาเรียกเป็นแผนผังที่เราเจอแนวกำแพงเมืองน่าจะเป็นด้านในอะค่ะ ก็คือขุดตรงบริเวณผิวถนนที่เป็นถนนอู่ทองอะค่ะ ก็คือเข้ามาชิดกับหน้าหน้าสำนักนิดนึง
ตรงนั้นขุดด้านใน
แต่ว่า
ตรงนี้คือขุดด้านหน้าต่อกันไหมครับ
หลุมสองหลุมนี้ไม่เชื่อมกันค่ะ เพราะว่าด้วยพื้นที่โครงการที่เราจะทำเขื่อนหน้าเจดีย์ศรีสุริโยไทยเนี่ยมันอยู่ริม และพื้นที่โครงการคือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ถนน เพราะฉะนั้นเวลาเราขุดนะคะ
อืมครับ
มันก็ต้องดูว่าเอ่อหนึ่งคือเราต้องทำในพื้นที่โครงการ แล้วสองถ้าเกิดเราขุดในถนนที่มันยังใช้พื้นที่แบบสัญจรไปมาค่ะ ทุกคนก็จะไม่สะดวก
แต่ว่าในการกะประมาณด้วยสายตาเนี่ย
ค่ะ
คือมันห่างกันเยอะไหมครับ ประมาณสัก สี่ห้า เมตร หรือว่ามากกว่านั้นครับ
ประมาณด้วยสายตา น่าจะประมาณไม่เกินห้าเมตรค่ะ
ผลการขุดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เจอแนวกำแพงเมืองค่ะ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ไม่เจอ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันโดนน้ำเซาะ เพราะว่ามันเป็นโค้งน้ำพอดีอะค่ะ ตั้งแต่หน้าเจดีย์ศรีสุริโยไทยอันนี้โดยประมาณนะคะ ก็คือจะเห็นแบบเป็นแนวแบบชัดมาก แล้วก็มีขนาดกว้างขึ้น อาจจะเป็นด้วยว่ามันมีพื้นที่ขุดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเจอมันแนวโบราณสถานใหญ่
เป็นแนว เป็นแนวกำแพงอย่างเดียวหรือว่ามีป้อมด้วยครับ
เราเจอแค่แนวกำแพงค่ะ
เก่าไหมครับ มีการเดตติ้งอายุไหมครับ
มีการ dating อายุค่ะ แต่ dating ชุดเนี้ยเอ่ออยู่ที่สำนัก อันที่อ้นส่งให้เป็นบริเวณที่ขุดป้อมประตูข้าวเปลือกอยู่ทางด้านทิศเหนือของเกาะเมืองค่ะ คือเขาจะใช้ฟังก์ชันเป็นป้อมเหมือนกัน แล้วก็เชื่อมกับกำแพงอะค่ะ
ทางสำนักศิลปากรที่สามเคยขุดที่คลองประตูข้าวเปลือกแล้วนะครับ แบ่งเป็นสองระยะ ระยะแรกเนี่ยสภาพของอิฐไม่พร้อมที่จะนำไปตรวจสอบค่าอายุทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่าระยะที่สองเนี่ยอยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ช่วงหลังพระนารายณ์เป็นต้นไป
มันเป็น
สามร้อยปีบวกลบนี่เป็นระยะขยายหรือว่าเป็นระยะแรกสร้างอะครับ
อันนี้จะเป็นระยะขยายค่ะ
แล้วช่วงแรกสร้างมีการเดตติ้งอายุไหมครับ
ช่วงแรก ช่วงแรกสร้างเรายังไม่ไม่ไม่ได้เอาไปค่ะ เพราะว่าด้วยความที่สภาพของหลักฐานนะคะ มันไม่เอื้อต่อการแบบไปหาค่าอายุอะค่ะ
แต่คราวนี้ที่เมื่อกี้สงสัยว่าอันนี้เป็นระยะขยาย
ใช่ค่ะ
เรามองยังไงล่ะครับ
ที่ป้อมประตูข้าวเปลือกค่ะ เราขุด แล้วมันจะเจอแนวสองแนวค่ะ อาจารย์ลองนึกเนาะ ป้อมประตูข้าวเปลือกอยู่ทิศเหนือใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแนวเอ่อกำแพงเมืองที่เราเอาไป dating
ครับ
แล้วถัดจากไอ้แนวที่เราไป dating เนี่ยค่ะ มันจะมีอีกแนวหนึ่งที่มันยังเจอแบบเป็นแนวอิฐที่แบบเหมือนเป็นพื้นนะคะ ถัดเข้ามาด้านในอีก แต่ว่าเรา เราตามลงไปไม่ถึงชั้นล่างเพราะด้วยความที่สภาพมันไม่โอเคสภาพพื้นที่อะค่ะเราก็เลยไม่ได้เอาอันเนี้ยไปเดท
แล้วมันก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นกำแพงด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ เอ่อค่อนข้างแน่ชัดว่าเป็นกำแพงค่ะเพราะว่าเอ่อลักษณะที่เราเจอเนี่ยมันเจอแบบเป็นเหมือนเป็นห้องอ่ะมันทำเป็นห้องห้องแล้วมันก็เชื่อมอยู่กับแนวป้อมประตูข้าวเปลือกในปัจจุบันอ่าค่ะ
อ๋อเข้าใจ พอมันเป็นห้องมันก็ดูเหมือนจะเป็นฐานรากของสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก
แต่คราวนี้มันไม่ใช่ฐานรากของสิ่งก่อสร้างของเจ้ากำแพง
็
เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นคนละยุคกันละ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ถัดเข้ามาข้างในเมืองละนิดนึง
ค่ะค่ะใช่
ถัดออกมาประมาณสักสองสามเมตรอะไรเงี้ยเหรอครับ
ต่างกันแค่ประมาณเมตรสองเมตรเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้หยิบออกมาใช้เดตติ้งอายุ แต่ก็คาดว่าน่าจะเก่ากว่าสามร้อย
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเยอะหรือไม่เยอะนะคะ
ในอนาคตนะครับ ถ้ามีโอกาสหวังว่าน่าจะได้ตรวจสอบอิฐในช่วงระยะแรกด้วย ส่วนในบริเวณเจดีย์พระศรีสุริโยไทยนี้ หลังจากขุดพบกำแพงเมืองแล้วก็นำอิฐที่ได้เนี่ยไปตรวจสอบค่า ที แอล อิฐกลุ่มหนึ่งจะได้ค่า ที แอล อยู่ในช่วงก่อนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ในช่วงหลังสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ค่า ที แอล ที่ยังเหวี่ยงแล้วก็ยังไม่นิ่ง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับทั้งตัวอย่างของอิฐแล้วก็กระบวนการตรวจสอบและข้อจำกัดทางเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ด้วย ยังไม่สามารถบีบให้แคบลงไปกว่านี้ได้ เมื่อค่าของ ที แอล กว้างแบบนี้จึงต้องไปตรวจสอบจากเอกสารกันอีกครั้งหนึ่ง ผมนำผลที่ได้จากการขุดค้นรวมถึงค่า ที แอล นะครับ ไปเล่าให้กับคุณอชิรวิทย์อันธพันธ์จากช่อง Hidden Ayutthaya คุณอชิรวิทย์จึงไปตรวจสอบเอกสารของชาวตะวันตกนะครับ เทียบเคียงกับเอกสารไทย พบเรื่องที่น่าสนใจกลายเป็นว่าเอกสารไทยนั้นบอกว่าแรกสร้างในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แต่ว่าถ้าเป็นเอกสารของชาวตะวันตกคือปินโต้นั้น กลายเป็นว่าสร้างก่อนหน้านั้น
ถ้าเราอ่านบันทึกของปินโต้ดีๆเขาแยกเป็นสองกรณีครับอาจารย์
ครับ
ในเรื่องของกำแพงเนี่ย ก่อนที่เขาจะพูดถึงถึงโตพระนครเนี่ยเขาพูดถึงเขตที่มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวน สองพันหกร้อย แห่งซึ่งพวกเขาเรียกว่าเขียนเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับว่าโพรดัม และเขาก็มีดอกจันนะครับสันนิษฐานว่าเป็นคำไทยที่ชาวต่างชาติเรียกเพี้ยนมาจากคำว่าเวียงมันมีลักษณะเป็นไม้ระเนียดซึ่งกองกำลังขนาดเล็กเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปได้ง่าย
กรณีนี้เขาไม่ได้พูดถึงเมืองอยุธยาโดยตรง
เขาไม่ได้พูดถึงไม่ได้พูดถึงอยุธยาประโยคที่พูดถึงอยุธยาคือประโยคต่อไปครับเขาเขียนว่าเมืองหลวงของจักรวรรดินี้คืออยุธยาซึ่งข้าพเจ้าได้เคยกล่าวถึงกำแพงที่ล้อมรอบตัวเมืองอยุธยานี้ก่อด้วยโคลน อิฐและดินทุบ
อืม
บางคนกล่าวว่าในตัวเมืองอยุธยามีบ้านเรือนเป็นจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนหลังคาเรือน ทุกๆปีจะมีเรือสำเภาจีนกว่า หนึ่งพัน ลำเข้ามาค้าขายไม่นับรวมเรือขนาดเล็กอื่นๆ
ทั้งนี้ปินโตเล่าว่ากำแพงนั้นมีโคลนมีอิฐแล้วก็มีดินทุบ ดินทุบเนี่ยไม่แน่ใจอิฐเนี่ยชัดเจนโคลนโดยส่วนตัวผมเข้าใจว่าหมายถึงดินที่นำมาจากแม่น้ำหรือว่าลำน้ำนะครับขึ้นมาถมขุดขึ้นมาถมเป็นเชิงเทินก่อนที่จะมีการก่ออิฐ อย่างไรก็ดีนะครับประเด็นสำคัญก็คือการที่ปินโตเล่าถึงว่าในสมัยพระชัยราชานี่มีกำแพงอิฐแล้วซึ่งเป็นกำแพงอิฐที่เกิดขึ้นก่อนในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ
กำแพงของพระนครเนี่ยนะครับทำด้วยดินทุบและก็มีอิฐด้วย แสดงว่ากำแพงพระนครสร้างด้วยอิฐแล้วแต่จะมีขนาดอะไรเท่าไหร่ยังไงนั้นไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดเพราะว่าปินโตก็ไม่ได้บันทึกเอาไว้ครับ
อันนั้นเป็นการแปลโดยตรงของคุณนันทนากรมศิลปากรเนาะ
ใช่ครับแต่เขาแปลแค่บทพรรณนานะครับเขาไม่ได้แปลในส่วนของเรื่องสงคราม
ปินโต้เนี่ยสังเกตการที่ไหนบ้างอะครับ
คือปินโต้เนี่ยเขาเป็นนักเดินทางผมดูเรื่องอัตชีวประวัติของเฟอร์นันเมนเดสปินโตนะครับที่คุณเริงวุฒิมิตรสุริยะนะครับได้เรียบเรียงเอาไว้ในหนังสือปินโตบันทึกแกมเฟอร์เขียนเขาก็จะเรียงลำดับมาเลยนะครับว่าได้เดินทางไปแถบแหลมมาลายูกัมพูชาจีนฟิลิปปินส์จามปาริวกิวพม่านะครับและหลังจากพม่าก็คือสยามเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนที่เขาเดินทางไปที่พม่าเนี่ยนะครับเขาจะเล่าในช่วงเวลาที่กองทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยนะครับกำลังรวบรวมบ้านเมืองอยู่ตีเมืองมัตตมะหลังจากตีเมืองมัตตมะได้แล้วเขาก็มาตีเมืองแปร แล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็ข้ามมาในยุคของสมเด็จพระชัยราชาธิราชนะครับซึ่งปินโต้เขาก็จะเล่าเรื่องในตอนที่สมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยเกณฑ์ทัพเพื่อที่จะไปทำสงครามกับเมืองเชียงใหม่ครับ
แสดงว่าปินโต้เนี่ยมาอยู่กับอยุธยาในสมัยพระชัยราชาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเข้ามาในสมัยพระชัยราชาครับแล้วบทพรรณนาเกี่ยวกับราชอาณาจักรสยามเนี่ยนะครับเขาก็คงจะบันทึกในช่วงของสมเด็จพระชัยราชานั่นเองครับ
อยู่ผ่านช่วงเวลาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์แล้วก็การขึ้นครองราชย์ของพระเทียนราชาไหมครับ
ใช่ครับหลังจากตีเชียงใหม่เสร็จสมเด็จพระชัยราชาเสด็จกลับแล้วพอกลับมาถึงอยุธยาปินโต้เล่าว่าพระองค์ทรงถูกพระนางศรีสุดาจันทร์เนี่ยนะครับวางยาพิษจนสิ้นพระชน ได้เล่าถึงพิธีพระเมรุของสมเด็จพระชัยราชานี้เอาไว้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ละเอียดละออมากเหมือนกับว่าเขาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วหลังจากที่สมเด็จพระยอดฟ้าขึ้นครองราชย์นะครับพระนางศรีสุดาจันทร์กับขุนชินราชก็สมคบคิดกันวางยาพิษสมเด็จพระยอดฟ้าจนสิ้นพระชนอีกแล้วหลังจากนั้นก็ได้อัญเชิญให้ขุนชินราชขึ้นครองราชย์ แล้วพอหลังจากขุนชินราชขึ้นครองราชย์แล้วปินโต้ก็เล่าถึงออกยาพิษณุโลกกับ King of Cambaya ร่วมกันล้มล้างขุนชินราชและก็สามารถจะสังหารขุนชินราชกับพระนางเจ้าศรีสุดาจันทร์ได้สำเร็จแล้วหลังจากนั้นปินโตก็เล่าถึงเรื่องการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพอสมเด็จพระมหาจักรพรรดิขึ้นครองราชย์แล้วก็ถึงคราวที่จะต้องเผชิญกับศึกหงสาวดีนะครับซึ่งก็เป็นบันทึกที่ปินโตเล่าเอาไว้ได้อย่างละเอียดละอออีกเช่นเดียวกันครับ
คราวนี้เรื่องของกำแพงเมืองนะครับ ที่คนเข้าใจว่าอยุธยามีแต่กำแพงไม้ไม่มีกำแพงอิฐ
ครับ
ตรงนี้มันได้ข้อสรุปอะไรบ้างครับ
ถ้าเราพิจารณาจากเอกสารร่วมสมัยของปินโตเองเนี่ย ผมคิดว่ากำแพงพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับได้มีการก่อเป็นอิฐขึ้นแล้วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยคือปินโตเขาได้เห็นแล้ว แล้วสุดท้ายหลังจากศึกหงสาวดีของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ที่เข้ามาตีอยุธยาในต้นรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเองเนี่ยนะครับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงได้ทำการปรับปรุงพระนครขึ้นใหม่ตามหลักฐานในเอกสารของพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐที่เขาระบุว่าแรกก่อกำแพงซึ่งนั่นน่ะมันคือการปรับปรุงขึ้นใหม่
คราวนี้ประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าบทพรรณนาเนี่ยมันจะเกิดก่อนหรือว่าหลังสงคราม
ครับผม
ซึ่งคุณน็อตมองว่าน่าจะก่อนสงคราม
น่าจะก่อนเพราะว่าปินโต้เขาบรรยายสภาพบ้านเมืองตอนนั้นนี่คือยังดีอยู่เลยครับยังยิ่งใหญ่อยู่เลยครับเพราะว่าหลังจากที่หงสาวดีออกไปแล้วเนี่ยปินโต้เขาเล่าถึงเหตุการณ์ในหงสาวดีตลอดเลย แล้วหลังจากนั้นมาเขาก็ไม่ได้เล่าถึงอยุธยาอีกเลยครับ
กำแพงอิฐพระนครศรีอยุธยาแรกสร้างเมื่อไหร่กันแน่ ถ้าดูจากพระราชพงศาวดารไทยจะเหมือนกับว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แต่ว่าถ้าดูจากเอกสารของชาวโปรตุเกสคือปินโต เหมือนกับว่าเคยมีมาแล้วก่อนหน้านั้น ในขณะที่ค่า thermoluminescence หรือว่าค่า ที แอล ของอิฐที่ได้จากการขุดพื้นที่ริมถนนอู่ทองใกล้กับเจดีย์พระศรีสุริโยไทยนะครับ พบว่าอิฐส่วนหนึ่งนั้นมีค่าอายุอยู่ในช่วงหลังสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แต่ว่าอิฐอีกส่วนก็อยู่ก่อนรัชสมัยของพระองค์ เพราะฉะนั้นความจริงเป็นอย่างไรยังไม่สามารถสรุปได้ในตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร แลกเปลี่ยนกันมาได้